สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง ลูกกระดอน หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ พระไพโรจน์วุฒาจารย์ หลวงพ่อรุ่งติสโร ไม้กระดอนสะท้อนกลับ หลวงพ่อรุ่งแห่งวัดท่ากระบือ จังหวัดสมุทรสาคร ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ยุคสงครามอินโดจีน วัตถุมงคลของท่านจึงเน้นหนักไปทางด้านคงกระพันชาตรี เนื่องจากอยู่ในช่วงสงครามอินโดจีน แต่ทางเมตตามหานิยมก็โดดเด่นไม่แพ้กัน วัตถุมงคลของท่านทุกรุ่น จึงมีค่านิยมสูง เนื่องจากผลแห่งการบำเพ็ญเพียรเจริญภาวนาเป็นนิจ ทำให้สมาธิจิตแก่กล้าเข้มขลัง อธิษฐานจิตปลุกเสกสิ่งใด จึงก่อเกิดอิทธิปาฏิหาริย์ อันยากจะหาคำอธิบายมาขยายความได้ ผนวกกับสีจารวัตรของท่านที่งดงาม จึงเป็นที่เคารพศรัทธาของสาธุชนทุกหมู่เหล่า จากความศรัทธาจากประสบการณ์ที่มีให้เห็น และจากประสบการณ์ที่เล่าสู่กันฟังไม่ได้ขาดปาก บวกกับความหายาก และผ่านกาลเวลา เครื่องรางที่โด่งดังอันลือลั่นของท่าน ด้านประสบการณ์นั้นก็คือ ลูกสะกดมหาสะท้อน ที่นิยมเรียกในวงการว่า ไม้กระดอนสะท้อนกลับ สร้างจากไม้มงคล ไม้กระท้อน หรือสะท้อนกาฝาก ลงอาคมจานอักขระเลขยันต์ โดยส่วนใหญ่จะลงด้วยมะอะอุนะโมพุทธายะ หรือนวหรคุณ และจุ่มด้วยรัก ยุคแรกๆที่ท่านสร้างจะจุ่มด้วยรักหนาๆ ตามฉบับของเครื่องรางสมัยโบราณ หลวงพ่อรุ่งท่านสร้างลูกกระดอนสะท้อน หรือไม้กระดอนสะท้อนกลับ จากไม้กระท้อนที่มีกาฝากขึ้นแก่นไม้กระท้อน โดยส่วนใหญ่พระอาจารย์สมัยก่อน มักจะเลือกไม้ที่มีชื่ออันเป็นมงคลนาม ดังเช่น พยุง ขนุน คูณ รัก ตาค้ำ เจริญสุข และกระท้อน อย่างเช่น ลูกสะกดที่ทำจากไม้กระท้อน ของท่านหลวงพ่อรุ่งแห่งวัดท่ากระบือ เชื่อกันว่า อานุภาพแห่งลูกกระดอนสะท้อน มักจะเรียกกันว่า ไม้กระดอนสะท้อนกลับ เชื่อว่าคุณวิเศษของเครื่องรางชนิดนี้ นั้นสามารถจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย คุณไสยมนต์ดำที่ถูกปล่อยออกมา เสนียดจันไร และพยานอันตราย ไม่ให้เข้ามากล้ำกลาย ต่อผู้ที่มีไม้กระดอนสะท้อนกลับนี้ติดกาย มีอานุภาพเป็นมหาอุดหยุดปืน ทั้งแก้คัดทำลายเสนียดจันไรและคุณไสยมนต์ดำลมเพลมพัด นอกจากคัดออกแล้ว ยังสะท้อนสิ่งชั่วร้าย ไปยังต้นกำเนิดของที่มานั้นๆ ให้สนองกลับไปยังผู้ที่คิดร้ายต่อผู้ที่สวมใส่ หรือผู้ที่ครอบครองบูชา ไม้กระดอนสะท้อนกลับของหลวงพ่อรุ่งแห่งวัดท่ากระบือ ดังวลีที่ว่า คนกระทำมา กระดอนตัวตาย สัตว์กระทำมา สะท้อนสูญหาย ผีกระทำมา สะท้อนมาลาย กระดอนสะท้อนกลับ สิ่งเลวสิ้นหาย กับร้ายกลายเป็นดี และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ